อิริคเซ่นเปิดใจผลงานแมนยู ยากที่จะยอมรับได้ คริสเตียน อีริคเซ่น กองกลางของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กล่าวหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า ผลงานตอนนี้ของทีมยังห่างไกลและยากที่จะยอมรับได้ เพราะทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีความแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้แมนยูสามารถเก็บชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกันในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งรวมถึงชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจ่าฝูงของตาราง โดยเกมดาร์บี้แมตช์นัดนี้ที่เอทิฮัดสเตเดียม แมนซิตี้ได้แฮตทริกจากเออร์ลิงฮาแลนด์และฟิลโฟเดน ทำให้แมนซิตี้ได้รับชัยชนะในนัดนี้อย่างถล่มทลาย ส่วนแมนยูได้ประตูจากแอนโทนีในช่วงต้นครึ่งหลัง ก่อนที่จะได้อีกสองประตูจากมาซิยาน จากรายงานข่าว คริสเตียน อีริคเซ่นได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสกายสปอร์ตว่า พวกเราทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นวันที่แย่มากเราออกสตาร์ทได้ไม่ดี พวกเขามีโอกาสตรงจากคิกออฟ เราต้องโทษตัวเองเท่านั้น เราพลาดจากการขาดความกล้าและความเชื่อ มีหลายสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง และหลายสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้น